หลานม่านะคะได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ไทยนะคะ เข้ารอบออสการ์นะคะ เป็นหนึ่งใน สิบห้า เรื่องค่ะ แล้วเดี๋ยวจะต้องคัดเหลือ ห้า เรื่องนะคะ ซึ่งชาวไทยเนี่ยก็มีลุ้นมากขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อได้รู้ว่ามี feedback ด้านบวกมากๆเลย จากบรรดาตัวตึงของวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะคะ ทั้งผู้กำกับหนังดังทั้งดาราฮอลลีวูดนะคะ พวกเขาเนี่ยก็รอเพื่อที่จะสัมภาษณ์ถ่ายรูปนะคะ โดยเฉพาะฟรานซิส ฟิชเชอร์ค่ะ ดาราฮอลลีวูดนะคะ จากภาพยนตร์ดังไททานิกค่ะ ที่ออกอาการปลื้มมากๆเลย เข้ามากอดคุณยายแต๋วนะคะ แล้วก็เข้ามาชื่นชมฉากต่างๆนะคะ เธอบอกว่าเธอประทับใจมากจริงๆค่ะ ถือว่าเป็นความภูมิใจของพวกเราชาวไทยนะคะ ที่หลานม่าค่ะ ภาพยนตร์ไทยจาก จี ดี เอช นะคะ สร้างประวัติศาสตร์เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกค่ะ ที่ฝ่าด่านหนังต่างประเทศนะจำนวน แปดสิบห้า เรื่อง ได้รับคัดเลือกเป็น หนึ่งใน สิบห้า เรื่องที่เข้ารอบรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมค่ะ โดยในทุกปีนะคะ สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมีการคัดเลือกภาพยนตร์นะคะ ไปเป็นตัวแทนชาติไทยค่ะ เสนอชื่อเข้าชิงออสการ์นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สามสิบเอ็ด ปี ไม่เคยมีภาพยนตร์เรื่องไหนนะ เข้ารอบลึก สิบห้า เรื่องเนี่ยได้แบบเรื่องหลานม่านี้เลยนะคะ เท่ากับว่าทำลายสถิติเลยฝ่าฟันมาได้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นก้าวแรกของประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์ไทยเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่คนไทยนะคะ ก็พากันลุ้นค่ะว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้หลานม่าจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งได้เข้ารอบเป็นหนึ่งในห้าเรื่องสุดท้ายหรือเปล่า เรามีคลิปเรื่องราวนะคะ ที่มาเล่าว่าหลานม่าเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมกันขนาดไหนนะคะ และมีลุ้นแค่ไหนเขาชื่นชอบกันขนาดไหนสำหรับชาวตะวันตกค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเปิดเผยที่รายการวันบันเทิงค่ะ โดยที่รายการนะคะเขาก็เชิญคุณยายแต๋วนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเอกนะคะ เล่นเป็นอาม่าเลยแหละมีคุณพัฒน์บุญนิธิพัฒน์นะคะ เป็นผู้กำกับคุณวันวันฤดีพงศิทธิศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ เชิญมา สาม คนมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ แล้วช่วงหนึ่งนะคะที่พูดคุยกันเนี่ย คุณยายแต๋วเนี่ยเธอให้สัมภาษณ์นะคะว่าฟรานซิส ฟิชเชอร์ ดาราฮอลลีวูดค่ะ ซึ่งแสดงเรื่องไททานิกนะคะคุณผู้ชม จากรูปคุณผู้ชมน่าจะพอคุ้นๆตานะ รับบทเป็นแม่ของโรสนะคะ ซึ่งฟรานซิสเนี่ยเธอรู้สึกประทับใจคุณยายแต๋วมากๆค่ะ เข้าไปสวมกอดนะ เรื่องราวในวันนั้นนะคะ คุณพัฒน์นะคะ เล่าให้ฟัง เล่าแทนคุณยายแต๋วนะคะ บอกว่าหลังจากที่กิจกรรมตอบคำถามเนี่ยของภาพยนตร์จบลงนะคะ ฟรานซิสเนี่ยเธอก็มาดักรอค่ะ อยู่ตรงหน้าเวทีเลย พร้อมกับพลั่งพลูคำพูดแบบมากมายเลยทีเดียว ซึ่งเต็มไปด้วยคำชื่นชมนะ ก็จะบอกว่าคุณยายเนี่ยเล่นดีมากๆ เธอรักหนังเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ยังพูดรายละเอียดต่างๆ นานานะ ชอบช็อตนั้นชอบช็อตนี้พูดเป็น ฉากเหมือนคนทำหนังเลยทีเดียว คุณพัฒบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าเอ๊ะหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นมากเลย แล้วเธอก็แนะนำตัวว่าชื่อฟรานซิส ฟิชเชอร์ โอ้โห คุณพัฒก็อ๋อเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เป็นฝ่ายขอถ่ายรูปนะคะ ร่วมเฟรมกับคุณยายแต๋วค่ะ ด้วยอาการปลาบปลื้มนะ แล้วจบแล้วนะ เธอก็ยังอยู่ในบริเวณงานนะ จนแบบนาทีสุดท้ายนะ สุดๆไปเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ ตอนที่มีข่าวว่าหลานม่าเนี่ย ได้เสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ตอนนั้นนะ ความคิดคนบนโลกโซเชียลเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะ ที่ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าน่าจะไม่ได้ไปไกลกว่านี้แล้วล่ะ ก็แค่เสนอชื่อเข้าไปเท่านั้นแหละ น่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าคงแค่โดนใจแค่ชาวเอเชียเนี่ยเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะส่วน เพราะว่าฝรั่งเนี่ยดูแล้วจะเข้าใจเหมือนเราเหรอ จะอินหรือเปล่า ถ้าคิดไปถึงออสการ์เนี่ยโอ้โห มันดูไกลเกินฝันเนาะ ฝรั่งไม่น่าจะอินกับเรื่องราวของความผูกพันของครอบครัวได้อย่างคนไทยหรือคนเอเชียนะ ซึ่งการได้ฉายไป สามสิบ ประเทศทั่วโลกเนี่ยอะเอาแค่นี้ก็ปลื้มมากๆแล้วล่ะออสการ์มันไกลเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมประเด็นเนี้ยพอมาถึงรายการวันบันเทิงนะคุณนุ้ยพิธีกรเนี่ยเธอก็ตั้งข้อสังเกตนี้เหมือนกัน ก็เลยถามไปว่าทีนี้พอไปถึงฮอลลีวูดแล้วนะก็อยากจะรู้ว่าฉากไหนที่เขาแบบชมกันมากๆประทับใจกันมากๆ คุณพัฒน์ผู้กำกับก็บอกว่าโอ้โห มันเล่าไม่หมด มันมีเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งหลายคนที่ไปชมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนในวงการภาพยนตร์ด้วยกันทั้งนั้น สร้างหนังดังๆที่พวกเราเนี่ยรู้จักกันดี เคยดูกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยแหละหนังของพวกเขาเนี่ย แล้วพวกเขาก็อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ พวกเราได้ดูผลงานของเขากันทั้งนั้นผ่านตากันมาแล้ว แล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ไปเจอไอดอลของเรา แล้วไอดอลของเราเนี่ยเขาก็กลับมาชื่นชมเราอ่าคุณผู้ชมตรงนี้แหละที่บอกว่าเฮ้ยมันมีลุ้นนะ เพราะพวกเขาชมกันจริงๆนะคะ คุณพัฒน์เขาบอกว่าผมกับอาม่าเนี่ยเพิ่งกลับมาจาก แอล เอ โดยมีการฉายรอบพิเศษเกิดขึ้นที่ แอล เอ นะ ฝรั่งก็เข้ามาหามากอดอาม่า แล้วก็ feedback บอกว่าอยากจะพาอาม่ากลับบ้านไปด้วย อยากจะให้อยู่ที่ แอล เอ ไปเลย ซึ่งคุณยายแต๋วค่ะก็เสริมว่าเขาดูหนังเราแล้วเขาร้องไห้อ๋อฝรั่งนะคุณผู้ชมร้องไห้เนาะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้คุณยายแต๋วเนี่ยแปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าเอ๊ะมันก็คนละวัฒนธรรมกันนี่นา แต่ทำไมทำเขาร้องไห้ได้ คุณพัฒน์ก็เสริมค่ะบอกว่าตอนที่หนังจบแล้วเขาก็เดินกันเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีลูกมีหลานเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยวัฒนธรรมเขาอะลูกหลานก็ต้องแยกย้ายกันออกไปเนาะออกจากบ้านไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นหรอก แต่ก็เหมือนจำยอม เพราะว่านี่มันคือเรื่องปกติในสังคม ด้วยความประทับใจก็มีการแลก contact กันคุณผู้ชม แล้วเขาก็แชทมาบอกอีกนะ บอกว่าเขาเซอร์ไพรส์นะที่มีหนังแบบนี้มาฉายที่ประเทศของเขาด้วย ซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่เคยได้ดูหนังอะไรแบบนี้สักเรื่องเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหนังเนี้ยสะท้อนความผูกพันของคนในครอบครัวในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม เขาไม่เคยได้ดูเลยในตะวันตกค่ะ ส่วนคุณวันวันฤดีโปรดิวเซอร์นะเขาบอกว่าจุดที่รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นคนทำหนังนะคะ ก็คือเมื่อคนดูหนังจบเนี่ยแล้วออกจากโรงหนังไปแล้ว โทรหาคุณย่าคุณยายทันที หรือไม่ก็กลับไปหาครอบครัวกลับไปที่บ้าน เรื่องพวกนี้เนี่ยมีค่าสำหรับเรามาก ถึงจุดนี้ผู้ชมในต่างประเทศก็มี feedback เดียวกันกับคนไทยเลย ส่วนภาพยนตร์ทั้ง สิบห้า เรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมที่เข้ารอบไปพร้อมๆกับหลานม่านะคะ เรื่องใดจะเข้ารอบเป็น ห้า เรื่องสุดท้าย จะมีหลานม่าของเราด้วยหรือเปล่า ก็จะมีการประกาศผลค่ะในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนงานประกาศผลผู้ชนะเลิศนะคะ ก็จะมีขึ้นในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่จะถึงนี้นะคะ เราก็ฝากให้คุณผู้ชมนะคะ เราชาวไทยเนี่ยมาเอาใจช่วยภาพยนตร์ไทยของพวกเรากันค่ะ